ครับ
เอามาเป็นเยื่องเอ็นไฟเลยยิบระยับแหม
อ๋อ สมัยยัง สมัยก่อน
เป็นสาว
ใช่สมัยยังสาว
อื ม
ขี่รถไถด้วยนะไปเต้นเทคนะ
เนาะไปงานบุญเต้นเทคเนาะ
ขี่จักรยานไป adisorn
ครับ ค่าเข้าจักบาทแม่ สมัยก่อน
ค่าข้าว5 บาท
ค่าเข้า5 บาทไปดิสโกเทค
จ้า
พอได้กอดแอว
เขาร้อง
พอได้
ผู้บ่าว
เต็นท์เนาะ
กอดแอว
ไม่ได้ผู้บ้านน้ำหมู่ได้
โอ
บ่
้
แม่ได้ย้างไปบางทีตา
ก็อยากไปเนาะ
สมัยก่อนนี้ขี่รถไถไปนำกันเนาะ
ค่าขี่รถไถไป
ไปหลายๆคน
ไปหลายๆคน
เอาบุญนะคะไปเอาบุญประจำปี
อืม
แม่ผู้ใหญ่ทำรองเท้าตกเขาเอามาเหงกสับหัวแม่จ้อย รองเท้าก็ไม่ได้เอาซ้ำได้ เกรงใจเขา
อืม
จือได้นะเจ๊ก
จำได้ทุกวันนี้ก็โอ้ยอย่าให้พวกข้าได้รถเด้อ
จือได้ <laughs>
โอ้ย
สมัยก่อนพากันไปเที่ยวใส่ครับแม่ผู้ใหญ่เป็นคนบ้านนี้มาหรือว่าพ่อผู้ใหญ่
เป็นคนบ้านนี้แหละค่ะ
แสดงว่าพ่อผู้ใหญ่เป็นเขย
เป็น
ค่ะเป็นเขยเพราะเพิ่นอยู่ sakonnakhon
เคย sakonnakhon
อ๋อเพิ่นอยู่สกลพุ่น
แต่ก็ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ
กวนบุญนี่เด้
บ้านกวนบุญตรงที่สายบุญอยู่นั่นแหละ
อ๋อ อ๋อก็อยู่ใกล้ๆกัน
จ้า
เพิ่นอยู่บ้านนี่หยัง
กวนบุญจ้ะ
กวนบุญ พ่อผู้ใหญ่อยู่บ้านกวนบุญ มาได้
เพิ่นว่านะมาคุยแม่ผู้ใหญ่นะหมดค่าน้ำมันรถ
เมียอยู่พี่
ว่าอยู่สกลกันนึก
20,000
อ๋อ 20,000 บาท
ว่ามันอยู่ไกล
20,000ไม่ได้ไกลเด้
นี่
โอ้
แต่ว่าค่าดอง23,000ได้
อ๋อสมัยนั้น
เพิ่นว่ารวมกันแล้วก็หมด40,000
อืม
เงิน40,000เยอะนะเงินสมัยนั้นน่ะ
สวัสดี FC ทุกคนนะครับตอนนี้ลุงมนอยู่หน้าแผงลอตเตอรี่นะ
ไปเจอกันได้ไหนครับแม่
อ๋อ
ครับ
มาเจอก็ไร่ของแกก็อยู่ใกล้บ้านเรา
ตั้งกล้องไว้
ไล่อยู่ใกล้
เรามาตีวอลเลย์บอลเด้พ่อผู้ใหญ่ก็มาซ้อมวอลเลย์บอลอยู่บ้านกกอก
อืม ครับ
ตั้งกล้องไว้อยู่กับ
ที่มาเจอกันค่ะ
แม่ผู้ใหญ่
ก็
แต่ก็แม่ผู้ใหญ่ไม่คิดว่าจะเอาเขาด้วยซ้ำไปนะ
อ๋อ <laughs> เป็นอะไรครับไม่ถึกชะตา
เขาตื้อเขาตื้อเขาตื้อ
เขาตื้อ <laughs>
ตื้อทุกวันหินมันก็เลยก่อนค่ะไงคะ
อ๋อ <laughs> มาทำไร่ใกล้กัน
จะมาทำไร่ใกล้กันผ่านไปผ่านมาเขาก็มาเกี่ยวหญ้าให้วัว
ทำไร่ใกล้กันตื้อทุกวัน อืม
ส่วนแม่ผู้ใหญ่ก็ไปไร่ไปนา
ครับ
แต่พ่อผู้ใหญ่ก็ขยันมาเตะบอลเนาะช่วงนั้นมา
อ๋อ
พามาเตะฟุตบอลมาตีวอลเลย์บอลแล้ว
เตะบอลมาเล่นวอลเลย์เนาะ บ้านตัวเอง
อืม
โอ้ย
ไม่เตะนะมาเตะกับคุณก
มาเตะอยู่ที่
มาเตะกุ้งไก่นะคะพ่อผู้ใหญ่
กอกนะ
โอ้มาเตะไก่เนาะ
นั่นแหละ
เราขี่บีดอาคุณได้มากมันบอก
ใช่
LS LS เพิ่งขายไป
เฮ้ย LS บอก
LS สีขาว
LS แกซื้อสดสมัยนั้นนะคะลุงมน
LS สมัยก่อนเนี่ยถ้าขับเร็วๆนะ
โอ้
ครับ
ถ้าไม่ได้มองซ้ายมองขวานะเบาะหลังหาย
อืม
หายเรียบร้อยแล้ว
ว่า
จ้าเบาะของแกหายก็มีคนบ้านกกอกเก็บ
ลุงนะขับรถมาไป
LS
ได้
เที่ยวนะ ลุงก็ขับ
โอ้
มันบินออกเลยลุงมนมันสูงไง
คนมาขับรถสวนใช่ไหมมันก็มองหน้าลุงมองหน้าลุงลุงก็คิดว่าเป็นอะไร
เออ
เขาก็มองมองแล้วก็หัวเราะนะเขาก็ว่าพอจอดรถได้หันไปที่เบาะข้างหลังหาย
อย่างนี้
ยืมรถเข้ามาด้วย
อ๋อ
แล้วไปเก็บเอาไหม
ก็ไม่รู้มันหายตรงไหนอ่ะ
อ๋อขนทองหลังบ้านไง
อืม
มันปลิวไปเลยไง
แม่
ฟังต่อฟังต่อ
มันจะมีบ่อเล็กๆอ่ะ
LS นะครับ
ฟังต่ออดีตเล่าต่อ
เอาเล่าต่อครับ
อดีตไปถึงไหนแล้วถามมา
เมื่อกี้นี้พ่อกันแล้วเขาตื้อแล้วครับ ตื้อสำเร็จแล้ว
ซื้อไปซื้อมาเพราะผู้ใหญ่อะไรไม่เคยซื้ออะไรให้แม่กินได้
เอา
คนที่ซื้อนะคะไม่ได้แม่เลย เออจริงๆเลยนะคะ
อ๋อ <laughs> แล้วมาผู้เดียวป่ะครับ ตอนมาจีบแม่ผู้ใหญ่
มาคนเดียวมีเพื่อนเขาอยู่
มาคนเดียวมีเพื่อนเขาอยู่
จ้า
เพื่อนก็มาเตะบอลมาหาเพื่อนเตะบอล
มาเตะฟุตบอลแล้วก็มีเพื่อนแถวบ้านกกอกไงคะ
อ๋อ นะครับตอนนี้คือ
อ๋ออันนี้ก็มาป่วนบ่เนาะอันนี้กะ
เล่าความหลังพ่อผู้ใหญ่นะ
สวัสดีค่ะแม่ผู้ใหญ่
นัวเนาะ
มันรถอีนั่นบ่
นี่นะครับ อ่ะนี่นะฮะ
บ้านลุงปลารถใครมาจ้าเมื่อกี้นี่
บรรยากาศนะฮะ น่าจะเป็น FC นะฮะ
บอรถ
โตโยต้าเลย
อ๋อแม่ก็สบายดี
เขาควายเห็นดิ
นี่
นี่คือจบแล้วใช่ไหมครับ
เขาควายรถ
จบแล้วฮะ
จบแล้วเขาไม่ถามต่อ
จบแล้วนะ
เออก็มา
<laughs>
ถามต่อสิกัปตัน
กับตัน
เฮ้ยเป็นจะสั่ง
ถามต่อ
ครับอ่าน
งดอาถามนี่มาถาม
ถามต่อ
ฮะ
สาบานที
นี่
พ่อบ่บัดนี้
ก็เห็นอยู่สปันยังน้อยอยู่ช่วงนั้นก็เห็นแต่ตอนนั้นไปเตะบอลได้เห็นแม่ผู้
พร้อมตายแล้ว
อืม
ใหญ่แม่ผู้ใหญ่ล้มเตะบอลล้มให้พ่อผู้ใหญ่เอื้อมมือขึ้นไปจับลุกขึ้น
อืม ครับ
ก็เลยอ้าวเขาจีบกันบ่ก็ถามกันอย่างนี้แหละค่ะก็เลยรู้ว่าเขาจีบกันสมัยนั้น
อื ม เจ้าทันเขานะแม่นบ่
ทัน
ท่านเถอะ
ได้ไปงานแต่งเลยบ่
ไป
<laughs>
แล้วก็ไปเป็นคอยคนเก็บฟุตบอลให้เขาให้เขาเข้าไปเตะ
อ๋อ
อ๋อใช่แล้วค่ะ
นะคะ เวลาลูกออกไปก็เก็บเอาเก็บมาโยนให้เขา
นี่ อีก 3 นาทีสาวบ้าน <laughs> อีก3 นาที <laughs> เราไป
นั่นแหละสมัยนั่นแหละเขาจีบกัน
สมัยนั้น อืม
พ่อผู้ใหญ่นี่มาบ่อยมาบ่อยมาก มากกอกบ่อย
อ๋อป้าหนุ่มตัวจริง FC ตัวจริงต้องรู้พระพุทธชินราชอยู่ไหนคนป่วนถึงไม่รู้คะแมนอยู่ดดจ้า
อืม <laughs>
บอกเขาไปหน่อยเขารู้กันหมดแล้ว
เขารู้กันหมดแล้ว
เขารู้กันหมดแล้วเราไปไว้วัดนะคะ
ใช่มีแต่คนไม่รู้ที่ถามก็คือ
ใช่อ้าวถามลุงมนตอบให้เขาหน่อยค่ะชัดๆด้วย
แหม
ก็คือ
อ่ะลุงมนตอบให้หน่อย
ส่วนมากน่ะมีแต่ FC แฝงมา
ใช
ครับ
่
ว่าเอาไว้ไหนเพื่ออยากให้พวกเราตอบ
อืม
อ๋อตอบก็ไม่เป็นไรเราไว้วัดก็ถูกต้องนะคะอันนี้
ใช่ อืม
อยาก
เราไม่ได้ไลฟ์ค่ะตอนที่เราเอาไปนะคะ
สงสัยอยากจะมากราบไหว้
ใช่
เชิญนะครับ
ใช่
วัดกกอกนะครับ
เพราะผู้ใหญ่บอกว่าถ้าจะจัดสมโภชเพิ่นอย่างใหญ่หลวงอยู่ได้
ใช่
โอ้แม่นบอกครับ
จ้าเจ้าของเพิ่นก็จะจัดอยู่เด้
อ๋อผู้ใหญ่ พ่อผู้ใหญ่มาตอนไหนครับ
ดีดีดีนะครับ
ฮะ
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนี่คือผู้ใหญ่
อ๋อ
ครับผม
นิ่มนะครับผม
นึกว่าผู้ใหญ่นิ่มมา
ครับผม
นี่ผู้ใหญ่นิ่ม
ถามผู้ใหญ่นิ่มข้างหน้าโลด
อืม
นะครับถามผู้ใหญ่นิ่ม
อ่า
หุ่นได้นะหุ่น
มาเลยนะครับ
<laughs> หุ่นได้หุ่นได้
ได้
ก็คือ เอาไปที่สมควรที่ท่านจะอยู่นั่นแหละครับ
อืม
เอาไว้ที่วัด
ครับ
แค่นั้นแหละครับ
โอ้เพิ่นวันนั่นเลยว่าแต่ละคนมาใส่ความลุงบอกซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้ผ่านขายจ้างเป็นพยานบอก
ใช่ถามเมื่อเช้านี้ที่สปานไปถ่ายคลิปนะที่ว่า
อืม นะฮะ
การค้าได้เห็ดเยอะนะขายเห็ดแล้วเขาก็เลยพูดว่า
อืม
แล้วว่าไงอีก
เขาบอกว่าอ้าวได้ข่าวว่าลุงพลซื้อรถให้พานขายเหรอ
อืม
โอ้ยเอามาจากไหนลุงเพราะว่าพานขายซื้อเอาเอง
เขาพูดอย่างเงี้ยเอามาจากไหนจ้างให้เป็นพยาน มีแต่พานขายซื้อกับลูกสาว
อืม
ถามแม่ผู้ใหญ่แล้วนะคะ
ซื้อให้เนี่ยแล้ว
ว่าไม่มีใครซื้ออันนี้เอาสมองส่วนไหนมาคิดเนาะ
เนาะ นั่นแหละ นั่นแหละคิดได้ไงลุงจะรวยขนาดนั้นเราไม่ได้รวยขนาดนั้นถึงจะ
อืม
แล้วมาต่อยไปไหนวะ
มาซื้อรถมาจงมาจ้างอะไรเนาะ
ไม่มีใครซื้อให้ใครหรอกนะคะแล้วก็
นั่นแหละ
ซื้อทำ
ต่างคนก็ต่างซื้อเอาเอง
บอกว่า
ซื้อเพื่ออะไร
ให้เป็นพยานว่าเห็นลุงพล
เอาซื้อเพื่อ เป็นพยานว่าเป็นพยานให้ลุง
ว่าเห็นลุงพลวันที่เท่านั้นเท่านี้
โอ
อื
แต่พัน
้
ที่
ม
ท้ายเขาเห็นลุงพลจริงๆ
ผมที่มันแบบว่า
อืม
ไม่จ้างสักบาท
อืม
อืม
นั่นแหละให้เป็นพยานก็อย่างนี้แหละ
คือเขาปล่อยข่าวออกมา
ปล่อยข่าว
อืม
ไม่ต้องจ้างหรอกนะคะสำหรับ
ออกมา กับจ้างลุงวาง
แม่ผู้ใหญ่นะไม่มีให้ใครจ้างนะคะ
แล้วก็จะซื้อรถให้ลุงวางอีก
ถ้าจริงก็พูด
อืม
มันบ่ออก
ไปตามจริงนะคะ
นั่นแหละ
ครับผม
กัปตัน
ครับ
เราเห็นก็บอกเห็น
อืม
เห็นว่าลุงพลดีแล้วก็เรียกว่าดีอยู่แล้ว ตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะเพราะว่าลุงพลนี่ก็เคยเป็นเพื่อนกับพี่ผู้ใหญ่ดีดีค่ะ
ครับ
เวลาไปอบรมที่จังหวัดอบรมที่ไหนแกก็สมัครตัวไปเลยนะคะ ไม่ได้อะไรเลยลุงพลนี่โอ้โหสุดยอด
ครับ
แกเป็นคนดี ถ้าทำอะไรแล้วก็ลงทุนลงแรงทำจนสุดขีดเลยไม่ได้กลัวว่าจะเสียแรงตัวเองด้วยซ้ำไป
รับจ้างใครกันเนาะ
ใช่ แต่ว่านาเหลืออีกนิดนึงนะลุงจะช่วยทำให้เสร็จเลยประมาณนี้
สวัสดีทุกคน
แล้วถ้าแกเห็นใครแถวถนนดำนายังไม่เสร็จแกก็ลงไปช่วยด้วยซ้ำไป อันนี้นิสัยลุงพลเลยนะคะแท้ๆเลย แม่ผู้ใหญ่อยู่กับเขานาน
ให้ FC ไปอยู่กับกัปตันเยอะๆ
ก่อนที่จะเกิดเรื่องแม่ผู้ใหญ่ก็เคยจ้างลุงพลไปดายหญ้าสวนกล้วยด้วยซ้ำไป
มาที่อดิศรก็ได้นะครับ อยู่นี่เลยเคยรวมกลุ่มนะเดี๋ยวลุงมนทำธุระแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าใครอยากได้หวยนะครับ ไป add ไลน์มาที่เบอร์ลุงมนได้นะครับ
เขา แต่ลุงใช่หลักฐานก็ชัดๆ
โชคดีและสวัสดีนะครับ
ไม่ใช่ลุงเป็นฆาตกร
บ่จากไกลจากเจ้าเวลานั้นหันมาไล
อ๋อนี่มันเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ มันไม่ใช่เรื่องของเราจะมาคิดนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ละคน แล้วก็แค่พูดไปก็แค่น้ำลายหมดเปล่าๆนะคะ ว่าคนนั้นคนนี้เป็นไอ้ฆาตกรมันไม่ใช่
แบบนี้
อย่าไปพูดให้เสียหายแล้วก็หมดน้ำลายเจ้าเด้อ
ผมนี่คือ
เรามาคิดเอาครอบครัวเราดีกว่าว่าเราจะทำอะไรให้เลี้ยงลูกเลี้ยงสามีเลี้ยงผัวเลี้ยงอะไรนี่อย่าไปหาคิดเรื่องคนอื่นให้มากนะ
เอาเรื่องตัวเองมันรอด
เอาเรื่องตัวเองนะ
มาเอาเรื่องของเราอย่างเช่นแม่ผู้ใหญ่ก็จะไปหาละมันที่ไหนมาปลูกกำลังคิดอยู่ตอนนี้ไม่ได้คิดเรื่องว่าใครเป็นอะไรแล้วล่ะ
มัน
มันหายากหรือเปล่าครับแม่
โอ้ผมตัดไปกองเลยอยู่บ้านลุง
โอ้ยอย่ามาพูดโม้
แต่มันเอาไปไม่ได้ มันเอามาไม่ได้ไม่ได้ลงไป
นั่นแหละ
ปัญหาคือไม่ได้ลงไป
เอกเจ้าห้ามไว้นะ
เห็นบ่มีแต่ร่างงามๆบ่
กับมันแดงหมดแล้ว
แต่ตอนนั้นมันนานแล้ว
นี่นะครับ ขอบคุณคลิปนี้นะครับ
แล้วไปตัดไว้แล้ว
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับ
มันเกิน